วิธีการใช้งาน CRMCR รุ่น pro นะครับ อันดับแรก เราจะเปิดตู้โดยการใช้กุญแจฉุกเฉินนะครับ แถบตรงนี้เป็นแม่เหล็กนะครับ หาของแข็งๆเกี่ยวออกมานะครับ แล้วเราจะใช้กุญแจฉุกเฉินในการเปิดตู้นะครับ เสียบกุญแจฉุกเฉินได้เลยนะครับ เปิดตู้ได้เลยนะครับ เปิดตู้เสร็จลองดูหลังฝาประตูนะครับ ด้านบนจะมีช่องใส่ถ่านนะครับ ถ่านใช้ถ่าน AA อัลคาไลน์เท่านั้นนะครับ เราจะมีแถมมาให้อยู่แล้ว4ก้อนนะครับ ช่องใส่ถ่านใส่ให้ถูกฝั่งนะครับ จะใส่ลงไปง่ายๆ ดันถอยหลังนิดนึงมันจะล็อกนะครับ สังเกตนะครับ มันจะมีปุ่มการใช้งานอยู่2ปุ่มเซต1กับเซต2นะครับเซต1ไว้ตั้งรหัสกับเพิ่มลายนิ้วมือ ส่วนเซต2ไว้ลบรหัสกับลายนิ้วมือนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการตั้งรหัสให้ดูนะครับ โอเค กดปุ่มเซต1 1ครั้งนะครับ ไฟจะส่องสว่าง ใส่รหัสที่ต้องการ 4-10 ตัวได้เลยนะครับ แล้วตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม ไฟสีเขียวขึ้นพร้อมเสียงติ๊ดๆ รหัสถูกตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นการเพิ่มลายนิ้วมือนะครับ เหมือนเดิมครับ กดปุ่มเซต1 1ครั้ง ใส่นิ้วที่ต้องการวางเข้าไปได้เลยนะครับ ไฟสีเขียวขึ้นพร้อมเสียงติ๊ดๆ ลายนิ้วมือถูกเพิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ ลายนิ้วมือสามารถเพิ่มได้สูงสุด 30 ลายนิ้วมือนะครับ ส่วนรหัสสามารถเพิ่มได้สูงสุด 10 ตัวนะครับ ต่อมาจะเป็นวิธีการลบรหัสและลบลายนิ้วมือ กดปุ่มเซต2ค้างไว้ 5 วินาที จะมีสัญญาณขึ้น 4 ครั้ง ติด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 4ครั้ง เท่านี้ครับ ทั้งรหัสและลายนิ้วมือทั้งหมดจะถูกลบทันทีนะครับ อีกอันนึงคือวิธีการเปิดและปิดระบบสัญญาณการขโมยนะครับ ปุ่มเซต1ครับ กดปุ่มเซต1ค้างไว้ 5 วินาทีครับหากได้ยินเสียงปี๊บปี๊บ2ครั้งคือการเปิดระบบสัญญาณการขโมยนะครับ หากได้ยินเสียงปี๊บ3ครั้งคือการปิดระบบสัญญาณการขโมยนะครับ